สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สาระดีที่ควรรู้ พื้นที่แห่งการพักผ่อนทางความคิด และเติมเต็มพลังใจให้กับชีวิตของคุณ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ในช่วงเวลาอันเงียบสงบเช่นนี้ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านถอยออกมาจากความวุ่นวายสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และลองทบทวนถึงเส้นทางชีวิตที่เราเดินมาด้วยกันครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ตั้งแต่วันแรกที่เราจำความได้ เรามักจะถูกป้อนชุดข้อมูลบางอย่างที่บอกเราว่า ความสำเร็จคืออะไร เราถูกสอนให้ท่องจำสูตรคูณแม่นยำ สอนให้จำชื่อเมืองหลวงของประเทศต่างๆ สอนให้แก้สมการทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน และสอนให้เราต้องทำคะแนนสอบให้ได้เกรด สี่ เท่านั้น จึงจะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ ระบบการศึกษาบอกเราเสมอว่า ความผิดพลาดคือสิ่งต้องห้าม การกาคำตอบผิดในข้อสอบเพียงข้อเดียว อาจหมายถึงความล้มเหลว หรือการสอบตกคือตราบาปที่น่าอับอาย เราเติบโตมากับการแข่งขันที่วัดผลแพ้ชนะด้วยตัวเลข และเราต่างพยายามวิ่งตามมาตรฐานเหล่านั้นอย่างสุดชีวิต เพื่อที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ดี ได้ทำงานในบริษัทชั้นนำและมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากจะถามทุกท่านในวันนี้ก็คือ เมื่อเราทำทุกอย่างตามตำราเรียนครบถ้วนแล้ว ทำไมหลายคนในวัย สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปี ถึงยังรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป ทำไมเราถึงรับมือกับความผิดหวังไม่ได้ ทำไมเราถึงแตกสลายเมื่อความรักพังทลาย หรือทำไมเราถึงรู้สึกว่างเปล่า แม้จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ของผู้บริหารระดับสูง นั่นเป็นเพราะว่ามีวิชาสำคัญบางวิชาที่โรงเรียนไม่เคยบรรจุไว้ในหลักสูตร ไม่เคยมีครูคนไหนสอนเราถึงวิชาแห่งการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ หรือวิชาการโอบกอดความล้มเหลว เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของสิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนคุณ แต่มันกลับเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะไขประตูสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องราวนี้จะสะท้อนภาพบางอย่างในใจของคุณ และอาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีไปตลอดกาลครับ ขอให้ผมได้พาทุกท่านไปทำความรู้จักกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณทินกร หรือที่เพื่อนร่วมงานและลูกน้องเรียกเขาว่าคุณกร ทินกรในวัย สี่สิบสอง ปี เป็นภาพสะท้อนของความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบตามนิยามที่สังคมกำหนดไว้อย่างไม่มีที่ติ เขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์ของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศ ทินกรเป็นคนที่มีบุคลิกภูมิฐาน สวมใส่เสื้อเชิ้ตที่รีดเรียบกริบไร้รอยยับ ผูกเนคไทสีเข้มที่เข้ากับสูทสั่งตัดราคาแพง นาฬิกาข้อมือแบรนด์หรูที่บอกเวลาอย่างเที่ยงตรงเสมอ ชีวิตของทินกรเปรียบเสมือนตาราง Excel ที่ถูกคำนวณสูตรมาอย่างแม่นยำ ทุกย่างก้าวในชีวิตของเขาถูกวางแผนไว้ล่วงหน้า ห้า ปี สิบ ปี และเขาก็ทำได้ตามแผนนั้นเสมอ ตั้งแต่สมัยเรียน ทินกรคือนักเรียนหน้าห้องที่ยกมือตอบคำถามครูได้ทุกครั้ง สอบได้ที่หนึ่งของระดับชั้น เป็นประธานนักเรียน จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และไต่เต้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารได้เร็วกว่าคนรุ่นเดียวกัน สำหรับทินกรแล้ว โลกใบนี้มีเพียงสองสี คือ สีขาวและสีดำ มีเพียงคำว่าสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่มีพื้นที่ตรงกลางสำหรับความผิดพลาด เขาเชื่อเสมอว่าความสมบูรณ์แบบคือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด หากเขาทำทุกอย่างให้ไร้ที่ติ จะไม่มีใครทำร้ายเขาได้ และเขาจะปลอดภัยจากคำวิจารณ์ แต่ภายใต้หน้ากากแห่งความสมบูรณ์แบบนั้น ภายในใจของทินกรกลับเต็มไปด้วยพายุอารมณ์ที่เขาเองก็ไม่รู้จักชื่อ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เขาจะรู้สึกถึงก้อนความหนักอึ้งที่กลางหน้าอก ความเครียดที่กัดกินกระเพาะอาหาร จนต้องพกยาแก้ปวดท้องติดตัวตลอดเวลา เขากลัวเหลือเกินครับ กลัวว่าถ้าวันหนึ่งเขาหยุดวิ่ง เขาจะล้มลงและถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลัง เขาเริ่มกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้หงุดหงิด และกดดันคนรอบข้าง ภรรยาของเขาเริ่มพูดคุยกับเขาน้อยลง ลูกสาววัยรุ่นเริ่มตีตัวออกห่างเพราะทนความคาดหวังที่พ่อมอบให้ไม่ไหว ทินกรเริ่มนอนไม่หลับ เขาต้องพึ่งไวน์ราคาแพงเพื่อให้หลับตาลงได้ในแต่ละคืน แต่ยิ่งเขาพยายามควบคุมทุกอย่างให้เป๊ะมากเท่าไหร่ ชีวิตส่วนตัวของเขากลับยิ่งดูเหมือนจะหลุดลอยออกไปไกลทุกที เขาเหมือนคนที่กำลังก่อปราสาททรายที่สวยงามตระการตา แต่รากฐานข้างล่างกำลังถูกคลื่นแห่งความว่างเปล่ากัดเซาะ เขาถามตัวเองบ่อยครั้งในกระจกห้องน้ำบริษัทว่า เราพลาดตรงไหน เราทำตามสูตรทุกอย่างแล้ว ทำไมเราถึงไม่มีความสุข แต่เขาก็ไม่เคยได้รับคำตอบ เพราะคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ในตำราเรียนเล่มไหนที่เขาเคยอ่านมาตลอดทั้งชีวิต และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวก็เดินทางมาถึง ในเช้าวันจันทร์ที่แสนวุ่นวาย ทินกรมีนัดนำเสนองานโปรเจกต์คอนโดมิเนียมหรูมูลค่าหลายพันล้านบาท ต่อหน้าคณะกรรมการบริหารและนักลงทุนต่างชาติ นี่คืองานชิ้นโบแดงที่เขาเตรียมตัวมานานกว่า หก เดือน ทุกสไลด์ ทุกตัวเลข ทุกคำพูด ถูกซ้อมมาอย่างดีเยี่ยมจนเขาจำได้ขึ้นใจ เขาเดินเข้าห้องประชุมด้วยความมั่นใจเหมือนดังแม่ทัพที่พร้อมรบ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่ทินกรกำลังบรรยายถึงกราฟการเติบโตของกำไร จู่ๆ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ก็ดับลง ไฟในห้องกระพริบ และหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขาก็ขึ้นหน้าจอสีฟ้าแห่งความตาย หรือ Blue Screen มันเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคที่เกิดได้ยากมาก แต่ดันมาเกิดในวินาทีที่สำคัญที่สุด ความเงียบเข้าครอบงำห้องประชุม ทินกรพยายามจะพูดต่อ แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกหายใจไม่ออก มือของเขาเริ่มสั่นระริก เหงื่อกาไหลท่วมตัวทั้งที่แอร์เย็นเฉียบ สมองของเขาที่เคยฉับไวกลับว่างเปล่าขาวโพลนไปหมด เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวเริ่มดังขึ้น แกมันไม่ได้เรื่อง แกมันล้มเหลว แกทำพังหมดแล้ว ภาพความทรงจำสมัยเด็กตอนที่เขาเคยตอบคำถามผิด แล้วเพื่อนหัวเราะเยาะย้อนกลับมา ทับซ้อนกับภาพปัจจุบัน ทินกรยืนแข็งทื่ออยู่หน้าห้อง พูดไม่ออกแม้แต่คำเดียว เขาเกิดอาการที่เรียกว่า Panic Attack อย่างรุนแรง จนสุดท้ายเลขาต้องเข้ามาพยุงเขาออกจากห้องประชุม และการนำเสนอนั้นต้องถูกยกเลิกไป เหตุการณ์นั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของทินกร แม้ว่าบริษัทจะไม่ได้ไล่เขาออก และเข้าใจว่าเป็นเหตุสุดวิสัย แต่สำหรับคนที่ไม่เคยพลาดอย่างเขา นี่คือรอยร้าวที่ใหญ่หลวงเกินรับไหว ทินกรลาพักร้อนแบบไม่มีกำหนดในวันรุ่งขึ้น เขาขับรถออกจากกรุงเทพโดยไร้จุดหมาย เขาแค่ต้องการหนี หนีจากสายตาผู้คน และหนีจากความรู้สึกรังเกียจตัวเองที่กัดกินหัวใจ
ทินกรขับรถมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้เปิด จี พี เอส เขาขับผ่านจังหวัดแล้วจังหวัดเล่า จนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาของจังหวัดลำปาง บรรยากาศที่นี่เงียบสงบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านทิวไม้ และเสียงนกกา ทินกรจอดรถพักที่ร้านกาแฟเล็กๆ ริมทาง ซึ่งตกแต่งด้วยเครื่องปั้นดินเผารูปร่างแปลกตา ทันใดนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายไม้เก่าๆ เขียนว่าบ้านดินเผาครูอิน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นหรืออะไรดลใจก็มิทราบ ทินกรตัดสินใจเดินเข้าไปในบริเวณนั้น เขาพบกับโรงเรือนไม้เปิดโล่ง กลิ่นดินเผาและกลิ่นควันไฟจางๆ ลอยมาแตะจมูก ตรงกลางโรงเรือนมีชายชราผมขาวโพลน สวมเสื้อหม้อห้อมเก่าๆ กำลังนั่งทำงานอยู่อย่างใจจดใจจ่อ ชายผู้นั้นคือครูอิน ช่างปั้นดินเผาและศิลปินผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อมแซมเครื่องปั้นดินเผา ทินกรยืนมองดูครูอินทำงานอยู่ครู่ใหญ่ เขาเห็นครูอินกำลังถือถ้วยชาใบหนึ่งที่แตกเป็นสามเสี่ยง แทนที่ชายชราจะโยนมันทิ้งลงถังขยะ เขากลับค่อยๆบรรจงทายางรักสีดำลงไปที่รอยแตกนั้น แล้วนำชิ้นส่วนมาประกบกันอย่างเบามือ จากนั้นก็โรยผงทองคำลงไปบนรอยเชื่อมนั้น ทินกรขมวดคิ้วด้วยความสงสัย จนในที่สุดเขาก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามออกไป ขอโทษละครับลุง เอ้ยครูครับ ทำไมถึงต้องเสียเวลาซ่อมถ้วยใบนั้นด้วยล่ะครับ มันแตกแล้วซื้อใหม่ไม่คุ้มกว่าหรือครับ แถมรอยต่อนั่นก็เห็นชัดเจน ยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนของใหม่ ครูอินเงยหน้าขึ้นมองทินกรด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และรอยยิ้มจางๆที่มุมปาก ท่านวางมือจากงาน แล้วผายมือเชิญทินกรให้นั่งลงบนเก้าอี้ไม้ไผ่ พ่อหนุ่ม ความสมบูรณ์แบบในความคิดของพ่อหนุ่มคืออะไรหรือ ครูอินถามกลับด้วยน้ำเสียงทุ้มและเย็น ทินกรนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบตามสัญชาตญาณ ก็ของที่ไม่มีตำหนิไงครับ ของที่เนียบ เรียบร้อย ไร้รอยขีดข่วน เหมือนชีวิตคนที่ต้องไม่ผิดพลาด ครูอินหัวเราะเบาๆในลำคอ ก่อนจะรินน้ำชาใส่ถ้วยใบหนึ่งยื่นให้ทินกร ถ้วยใบนั้นมีรอยร้าวที่ถูกซ่อมด้วยทองคำพาดผ่านเป็นเส้นสายที่งดงาม พ่อหนุ่มรู้ไหม ในญี่ปุ่นมีปรัชญาหนึ่งที่เรียกว่า Kintsugi K I S U N G คือศิลปะการซ่อมแซมภาชนะที่แตกเสียหายด้วยทองคำ เราไม่ได้ซ่อมเพื่อปกปิดรอยร้าว แต่เราซ่อมเพื่อเน้นให้เห็นรอยร้าวนั้น เพื่อประกาศว่าถ้วยใบนี้เคยผ่านความเจ็บปวด เคยแตกสลาย แต่ก็กลับมาประสานกันได้ใหม่ แล้วรอยแผลเป็นสีทองนั้นแหละ คือประวัติศาสตร์ คือความเข้มแข็ง และคือความงามที่ถ้วยใบใหม่ไม่มีวันมี ทินกรรับถ้วยชามาถือไว้ในมือ สัมผัสถึงความอุ่นและขรุขระของรอยทองคำ แต่ แต่โรงเรียนสอนผมมาตลอดว่าต้องทำให้ถูก ต้องได้เต็มร้อย รอยร้าวคือความล้มเหลวไม่ใช่เหรอครับ ทินกรแย้งเสียงอ่อย ครูอินพยักหน้าอย่างเข้าใจ โรงเรียนสอนวิธีสร้างสิ่งที่สมบูรณ์แบบ แต่ชีวิตจริงสอนวิธีอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบ พ่อหนุ่ม ลองมองดูดินเหนียวก่อนที่มันจะเป็นถ้วยสิ มันต้องถูกทุบ ถูกนวด ถูกเผาในไฟที่ร้อนระอุ ถ้ามันไม่ผ่านความร้อน มันก็ไม่แกร่ง คนเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยแตกสลาย เราจะรู้จักความเข้มแข็งได้อย่างไร สิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอน คือวิชาการให้อภัยตัวเองในวันที่เราทำพลาด วิชาการมองเห็นความงามในบาดแผล และวิชาการยอมรับว่าการเป็นมนุษย์คือการเป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์โดยธรรมชาติ คำพูดของครูอินเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงไปที่กำแพงในใจของทินกรจนพังทลายลง น้ำตาของลูกผู้ชายที่เขาอั้นมานาน ค่อยๆไหลรินลงมา ทินกรระบายความอัดอั้นตันใจ เรื่องความล้มเหลวในห้องประชุม เรื่องความกลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับ ครูอินนั่งฟังอย่างตั้งใจ ไม่ตัดสิน ไม่แทรกแซง เพียงแค่รับฟังด้วยหัวใจ พ่อหนุ่ม รอยแตกในใจของเธอก็เหมือนถ้วยใบนี้ อย่าพยายามซ่อนมัน อย่าพยายามวิ่งหนีมัน แต่จงฉาบมันด้วยทองคำแห่งความเข้าใจ เรียนรู้จากมัน แล้วเธอจะกลายเป็นคนใหม่ที่งดงามกว่าเดิม ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง บทสนทนาในบ่ายวันนั้นดำเนินไปจนพระอาทิตย์ตกดิน ทินกรได้เรียนรู้ว่าคุณค่าของเขาไม่ได้อยู่ที่เกรดเฉลี่ยหรือตำแหน่งงาน แต่อยู่ที่ความสามารถในการลุกขึ้นยืนใหม่ในวันที่ล้ม และการโอบกอดตัวตนจริงๆของตัวเอง หลังจากวันนั้นทินกรขออาศัยอยู่ที่บ้านครูอินต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ เขาไม่ได้แตะต้องแล็ปท็อปหรือโทรศัพท์มือถือเลย แต่เขาใช้เวลาไปกับฝึกปั้นดิน เขาพยายามปั้นถ้วยใบแรก มันเบี้ยว บิด และสุดท้ายก็ยุบลงกองกับพื้นหมุน ถ้าเป็นเมื่อก่อน ทินกรคงหงุดหงิดและโยนทิ้ง แต่ครั้งนี้เขากลับมองก้อนดินที่ยุบตัวนั้น แล้วหัวเราะออกมา เขาเริ่มเห็นความตลกและความน่ารักในความผิดพลาด เขาเรียนรู้ที่จะประคองดินอย่างเบามือ ไม่บีบคั้นมันจนเกินไป เหมือนกับการใช้ชีวิตที่ต้องมีความผ่อนหนักผ่อนเบา ในวันที่เขาเดินทางกลับกรุงเทพ ทินกรไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขากลับไปทำงานด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้ลาออก แต่เขาบริหารงานด้วยความเข้าใจลูกน้องมากขึ้น เมื่อลูกน้องทำพลาด เขาไม่ดุด่าด้วยอารมณ์ แต่ถามว่าเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ เขาเริ่มกลับบ้านตรงเวลาเพื่อไปทานข้าวกับภรรยาและลูก ยอมรับกับลูกตรงๆว่า พ่อก็เคยทำผิด พ่อไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ซึ่งคำพูดง่ายๆนี้กลับทำให้กำแพงระหว่างเขากับลูกพังทลายลง ความสัมพันธ์ในครอบครัวกลับมาอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทินกรเลิกพยายามทำตัวให้เป็นกราฟที่พุ่งขึ้นตลอดเวลา แต่เขายอมรับช่วงเวลาที่เป็นกราฟขาลงว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เขาเข้าใจแล้วว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการมีทุกอย่างครบถ้วน แต่เกิดจากการพอใจในสิ่งที่ตนมี และภูมิใจในรอยแผลเป็นที่ทำให้เขาเติบโต ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณทินกรอาจจะเป็นเรื่องราวของใครหลาย ๆ คนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ สิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนเรา และผมอยากจะเน้นย้ำกับทุกท่านในวันนี้ก็คือ ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง และความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูของชีวิต เราทุกคนต่างเป็นเหมือนเครื่องปั้นดินเผาที่มีโอกาสแตกร้าวได้เสมอ แต่รอยร้าวเหล่านั้นไม่ได้ให้คุณค่าของเราลดน้อยลงเลย กลับกันมันคือร่องรอยแห่งประสบการณ์ คือหลักฐานว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ได้ลองผิดลองถูก และได้เรียนรู้ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด อย่าอายที่จะมีรอยแผล จงใช้สติและปัญญาเป็นเหมือนยางรักและทองคำที่จะประสานรอยใจของเราให้กลับมางดงามอีกครั้ง วิชาที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่คณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ แต่คือวิชาชีวิตที่สอนให้เรารักและเมตตาต่อตัวเองในวันที่เราไม่น่ารักที่สุด สำหรับวันนี้ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเสมือนทองคำที่ช่วยสมานรอยร้าวเล็กๆในใจของทุกท่าน ให้ท่านได้มีความกล้าที่จะโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่ท่านเป็น ขอบคุณที่ติดตามรับฟังสาระดีที่ควรรู้ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ